โอ้วันนี้ลมแรง พายุเข้า ลมแรง เดี๋ยวเดินไปสักพักก่อนเดี๋ยวจะ เล่าให้ฟังว่า เป็นข่าวยังไงก็พยายามตามข่าวอยู่เหมือนกัน อืมเป็นข่าว เดี๋ยวนะมันจะหลุด ไม่รู้จะหลุดป่ะ อืม ที่ลอนดอนน่ะ มี มีเด็กผู้หญิงอืม อายุ ประมาณอายุยี่สิบเจ็ดปีอะถูกแทง ถูกแทงในบ้านตัวเองอะ บนโรงแรม ในย่านเวสต์มินสเตอร์เนี่ยคือเป็นย่านที่ ปลอดภัยมากเลยนะ เป็นย่านที่ปลอดภัยที่สุดเลย ย่านนั้นน่ะเพราะว่า ไอ้ แฟลต หลังหนึ่งหลังหนึ่งเนี่ย ราคา สามสี่ ล้านปอนด์ขึ้นน่ะ เออแล้วน้องไปโดนถูกแทงได้ไงวะนะ แล้วในข่าวเห็นบอกว่า เพื่อนโทรไปแจ้งตำรวจสองรอบสามรอบอะกว่าตำรวจจะเข้าไป ไอ้เพื่อนทำไมไม่ไปดูเออ ตำรวจพังประตูเข้าไปนะ เห็นบอกว่า จะไม่พูดถึงชื่อแล้วกันนะเพราะรู้แต่ว่าชื่อเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบเจ็ดปี น่าสงสารนะมาอยู่เมือง มาเมืองนอกอ่ะ มันก็น่าน่ากลัวขึ้นเยอะเลยประเทศอังกฤษอ่ะเดี๋ยวนี้ มันมียาเสพติดมี การทำร้ายกันเยอะเออคน จรจัด คนที่เป็น homeless คนไม่มีบ้านอ่ะ อืมก็เยอะ แต่ทีนี้ในลอนดอนอ่ะเดี๋ยวนี้ คือมันจะมีข่าวเรื่อยแหละ คราวก่อนก็เป็นพวกผิวสีมั้งแทง แทงเด็กนักเรียนอายุ สิบห้า เอออายุสิบห้าอีกมั้ง แทงบนรถเมล์หรือเอ้ยตรงป้ายรถเมล์อ่ะตายเหมือนกัน เป็นพวกผิวดำคนผิวสี <coughs> ในลอนดอนคนผิวสีจะเยอะ เออนี่ก็ไม่ได้อยู่ลอนดอนหรอกก็ไม่ไม่ค่อยรู้อ่ะ หลายปีก่อนสมัยมาใหม่ๆอ่ะ ลูก ลูกเจ้าของร้านที่รู้จักอะ ใส่สร้อยทอง เออ คนไทยชอบ ชอบใส่สร้อยทองกัน ใส่สร้อยทองไปเดินในลอนดอนอะ เลิกงานอะ เออ เลิกงานจากร้าน ร้านที่ทำการนี่แหละ ใส่สร้อยทองไป คนดำตีหัวเอาอะ ทุกวันเนี้ย ตีหัวจนโคม่า ตีหัวเอาสร้อยทอง คนไทยอะชอบสร้อยทองอะ คนดำมันรู้ว่าสร้อยทองอะ สร้อยทองไทยอะ โอ้ หนาว ทองไทยอะมัน มันเกรดดีกว่า เออ ทองประเทศอังกฤษอะ มันแค่ทองอะไรเคมั้ง ทอง ไม่รู้อะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยชอบใส่สร้อย หนักคอ โอ้ แรง อืม ข้ามถนนก่อน ลมแรง เออ แต่เห็นไอ้ ที่เขาแถลงข่าว บอกว่าประมาณเหมือนว่าถูกแทง เพื่อนบ้านได้ยินเสียง เสียงร้องเมื่อคืนวันอาทิตย์อะ เด็กผู้หญิงที่โดนแทงอะ แล้วเขาเพิ่ง เพิ่งมาเป็นข่าววันนี้อะ ตำรวจเขาเพิ่งเผย เปิดเผยข้อมูลอะ แต่ยังจับคนร้ายไม่ได้ เออ ยังจับคนร้ายไม่ได้ เด็กที่ถูกแทงที่ลอนดอนอะนะ โอ้ น่าสงสาร ก็ไม่รู้จะ จะว่ายังไง อืม มัน เราก็ไม่รู้ว่าเขามาทำอะไร หรือว่าไปพากันไปทำอะไรมา แต่ย่านนั้นมัน เป็นย่านที่ เอ่อ ย่านคนรวยอะนะ ย่านเวส เวสต์มินสเตอร์ใน ในลอนดอนอะ มันเป็นย่านคนรวย ไม่น่าจะมีการฆ่ากันน่ะ เออ พวกย่าน ย่านที่ถูกแทงส่วนมากจะเป็นอีกย่านหนึ่ง เอ่อ เป็นพวกทางอีกที่คนดำอยู่อะ ที่เกิดเหตุฆาตกรรมบ่อยๆอะ ในลอนดอนอะนะ ส่วนมากจะเป็นย่านคนดำ แต่นี่เป็นย่านคนรวยอะ ย่านคนรวยแล้วแทงกันนะ ในข่าวเห็นในข่าวเห็น เห็นในตำรวจแถลง บอกว่า เออ เด็กผู้หญิงกรีดร้องด้วย เพื่อนบ้านได้ยิน เออ ก็รอดูข่าวต่อไปแหละ ถ้าตำรวจออกมาแถลงแบบนี้ คงไม่นานหรอก เห็นบอกว่าเหมือน ต้องเป็นคนที่รู้จัก ผู้หญิงคนนี้ เป็นคนที่รู้จักผู้หญิงคนนี้ ตามที่ตำรวจอังกฤษเขาแถลงมานะ คือยังไม่มี ไม่มีใครยังไม่ ไม่มีใครรู้ข้อมูลอะไรทั้งนั้นตอนนี้ ว่าทำไมถึงถูกแทง เอ้า ทำเงินร่วง <chuckles> นี่ นี่ นี่เดินกลับ กลับบ้านมาก็ระแวงเหมือนกันทุกวันเดี๋ยว เดี๋ยวนี้ อืม ถ้าพรุ่งนี้ ถ้าพรุ่งนี้ไม่ฝนไม่ตก เดี๋ยวจะไปวิ่ง มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังเหมือนกัน เออ เรื่องเกี่ยว ไอ้ ประเทศอังกฤษนี่แหละ แต่เรื่องเด็ก เด็กผู้หญิงคนที่ถูกแทงเนี่ย เพิ่งรู้ เมื่อหัวค่ำ เพราะว่า ไม่ ไม่ได้ตามข่าว ไม่ได้ตามข่าวนี้เท่าไหร่ ตามแต่ข่าวการเมือง ก็เลย ก็รู้พร้อมๆชาวบ้านคนอื่นนั่นแหละ เออ บางคนก็เอารูปน้องเขามาลง น่าสงสาร สำนักข่าวเอารูปมาลง แทบทุกสำนักข่าวเลย อืม เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปดูซูชิ ไปหาข้อมูลเบื้องต้นมาก็ยังไม่มีใครรู้ว่า สาเหตุ เกิดจากอะไรว่าทำไม ถึงโดนแทง เห็นแต่ตำรวจที่แถลงเขาบอกว่าเออน้องมาทำงาน ตกลงมาทำงานหรือเป็นนักเรียนกันนะ ซูชิอยู่ไหนเนี่ย ซูชิ ซูชิ เอ้า มันไม่ เอ้าทำไมไม่สวอปอ่ะ มันไม่สวอปให้ อ่ะมานี่ซูชิซูชิ มานี่มา มานี่มาลูก โอ้โหโดนฉีดยาเป็นไงบ้างวันนี้ ฮะ อ่า อ้าวอ้าวโดนฉีดยา วันนี้โดนฉีดยาเป็นไงบ้าง เจ็บปะ แมว วันนี้ไปพาไปฉีดวัคซีน กันเห็บ กัน โรคพิษสุนัขบ้าเอ้ยโรคเออ เซฮัลโหล ฮัลโหล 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 อ้าวอ้าว เจ็บเหรอเจ็บเหรอ โดนฉีดยา ซูชิโดนฉีดยา ไม่กัดนะวันเนี้ย พาไปฉีดยามาหง่อยเลย เออเดี๋ยวจะจะลองไปหาข่าว เกี่ยวเกี่ยวกัน ก็คงรอ สองสาม วันนะมั้งเพราะว่าเป็นข่าวระดับ ระดับประเทศเลยอืม มันน้อยคนที่จะโดน ถูกแทงในย่าน ย่านคนรวยตรงย่านนั้นเป็นย่านคนรวยเลย ย่านคนมีเงินอ่ะ อืมแล้วเป็นคนไทยด้วย น่าสงสาร อายุยังน้อยอยู่เลย เนาะ Say hello ซูชิ say hello เอ้า Say hello เมียว เฮ้ยไม่ต้องเข้าไปใกล้กล้อง จะเข้ากล้องไหมเนี่ย แมวพันธุ์ British Shorthair ครับ อืม แล้ววันนี้จะให้นอนเป็นเพื่อนปะเนี่ย ฮะ ฮะ ฮะซูชิ จะให้นอนเป็นเพื่อนไหม ถ้านอนเป็นเพื่อนไม่กัดมือนะ ชอบกัดมือ เออเจ็บเจ็บเจ็บ เออเจ็บ <laughs> ก็บอกว่าเจ็บไง ซูชิชอบกัด โอเค เสร็จบ๊ายบาย เสร็จบ๊ายบายเมียว บายเมียวเมียว เดี๋ยวจะไปติดตามข่าวเออ มา มาเล่าให้ฟัง เพราะว่ามันเป็นข่าวที่สะเทือนขวัญ มากๆเลยคนไทยในประเทศอังกฤษก็ ตก ตกใจกับข่าวนี้ เพราะมัน มันไม่น่าจะเกิดในลอนลอนดอนกับคนไทยนะ เพราะว่าคนไทยส่วนมากนี่จะเป็นคนที่ friendly มากเลย อืมบางทีอาจจะเป็นคนที่ใกล้ชิดก็ได้ เพราะว่าเห็นตำรวจเขาสันนิษฐานว่าอย่างนั้นนะ แต่ก็ต้องรอดู เห็นเขาออกมาแถลงแล้ว แต่ยังไม่มีการจับจับกลุ่มใครมาไอ้นี่ไว้ เออ เออไม่ไม่ใช่มีแค่ข่าวไอ้ข่าวน้องคนนี้โดนแทงนะ ข่าวอีกข่าวหนึ่งอะอยู่เมืองทางทางแบรดฟอร์ดอะเป็นคนมุสลิม อืม โดนจับ เป็นถูกสันนิษฐานว่าเป็นผู้ต้องสงสัยเหมือนกันนะ แทง แทงแม่ แม่ลูกอ่อน อืม แทงคอเหมือนกันเนี่ย อยู่แบรดฟอร์ดเนี่ย เออ ก็ เนี่ย โอ้จะยังไงเนี่ย อยู่ไม่ได้แล้วอังกฤษอะ อยู่ไม่ได้แล้วโว้ยอังกฤษอะ ต้องกลับประเทศไทยแล้วมั้งเนี่ย อืม ลอนดอนก็อยู่ไม่ได้แล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลแล้วจะตามมาเล่าให้ฟัง พรุ่งนี้เช้าถ้าฝนไม่ตกนะ จะออกไปวิ่งแล้วก็จะเล่าให้ฟังพาดูธรรมชาติไปด้วย โอเคนะครับ สวัสดีครับ ซูชิ Where are you? ซูชิอยู่ไหนวะเนี่ย?